เกาะติดชีวิตองุ่นครับไปเอาปลา จับได้ไหมเอา ได้ไหมเอานั่นไงตักหยิบสองมือ จับปลาสองโอ้ไปอุ้ยหัวมันถลอกปอกเปลือกหมด เดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมในการทำงานก็จะสะดวกขึ้น โดยใช้เครื่องจักรนะครับ
ครับนี่ก็คือรถดำนานะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ มา ช่วยเกษตรกรในการปักดำให้เกิดมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับวันนี้เรา กลับมาทุ่งนาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันหยุดวันนี้เราก็มีนัด กับ ทีมดำนานะครับวันนี้เราจะมาดำนาเนาะ เราจะไปดำนากันวันนี้ตอนนี้กำลังปั่นนาอยู่นะครับเราไปดูว่าตอนนี้อาจักรนะครับกำลังเครื่องใช้เครื่อง รถไถกำลัง
ครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในกระบวนการของการปั่นหน้าดินให้ละเอียดนะครับโดยใช้โรตารี่นะครับหลังจากที่เราไถกลบมาเมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับเพื่อกำจัดวัชพืชนะครับ ให้เน่าเปื่อยให้เป็นปุ๋ยนะครับคราวนี้เราก็มาปั่นเตรียมดินเพื่อจะทำการปักดำโดยรถดำนาต่อไปครับ
ไปเก็บปลาไปเก็บปลา โอ้ย
ไม่ได้มาเลย
โอ้ติดปลาจิเถอะ
เอ้ยมันเข้าซอกตีนหนูเลย
กระสอบตัวเนาะโอ้ย
มาไม่ต้องจับ
ได้ปูกี่ตัวแล้วครับไหนดูหน่อยดิดูหน่อยดิ
เออสี่อันนี้สี่หก
โอ้ยปูนาปูนาปูนา ไปเราจะไปเก็บปูกันต่อนะครับ
มาได้ห้าตัว
เก็บปูเก็บปลาตาม รอยไถ น้องมันจับปูได้อีกตัวไหมจับได้ยัง
ยังไม่ได้มันวิ่งเร็วมาก
ไหนโอ
ได้แล้ว
้ จับได้ยัง
ได้แล้วนี่หนึ่งตัว
โอ้ยหนึ่งตัว
ก็จะเป็นหกตัวแล้วกัน
เกาะติดชีวิตองุ่นครับไปเอาปลา จับได้ไหมเอา ได้ไหมเอานั่นไงตักหยิบสองมือ จับปลาสองมือ
นี่ได้แล้วหนึ่งตัว
ไหน
นี่ได้แล้ว
ไหนจับปลาโชว์หน่อยดิปลาอะไรจับขึ้นมาโชว์ปลานิล <laughs> ปลานิลครับปลานิล
รู้จักง่ายอยู่
ข้าวเจ้าโอ้เป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าลืมผัวคนนั้นเป็นยังไงคือลืมผัว
จักเอก็จะว่าเอียดูกัน มันเป็นแบบ
<laughs> ผัว
ซ้ำนั่นล่ะ
ผมมาเฮ็ดซอยวะ เลยลืมว่ามีผัวโอ้ย
ว่าเอีย
ครับตอนนี้เราก็มาดูกระบวนการ เตรียมเพาะกล้านะครับของรถดำนานะครับซึ่งการดำนาโดยรถดำนานี้ก็จะมีการเพาะกล้า โดยวิธีเฉพาะนะครับไม่เหมือนกับการดำนาทั่วๆไปนะครับ โดยมีการเตรียมถาด กล้าเรียงไว้แล้วก็มี เครื่องมือนะครับในการโรยเม็ดกล้า แล้วก็วัสดุที่ใช้ครับก็คือแกลบดำนะครับแกลบเผานะครับแกลบเผานี่ก็คือวัสดุเป็นพื้นฐานเลยทีนะครับในการเพาะกล้าครับ ครับซึ่งการเพาะกล้านั้นก็แล้วแต่ เจ้าของนาว่าจะต้องการข้าวพันธุ์ไหนนะครับจะเตรียมมาให้หรือว่าให้ทางทีมงานนี้เขาจัดหาให้เลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นข้อตกลงกันนะครับนี่คือกระบวนการเตรียมกล้าซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมประมาณ 15-20 วันนะครับเพื่อจะได้กล้าไปปักดำนะครับ ครับหลังจากที่ทำการ เพาะไว้ประมาณได้5วันนะครับข้าวงอกแล้วก็จะนำไปลงแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะ เลี้ยงต้นกล้าให้สูงให้ได้ขนาดนะครับ ก่อนที่จะนำไปปักดำนะครับนี่คือเป็นกระบวนการที่เป็นวิธีการเฉพาะของการ ดำนาด้วยเครื่องดำนานะครับ อันนี้ต้องเป็นการเรียนรู้ ของเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการดำนานะครับอันนี้ต้อง เราก็มาศึกษาดูนะครับว่าอ๋อนี่เขาเตรียมอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการขน ย้ายไปสู่แปลงดำนาอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ะยืนขาเลี่ยง ได้ลุงแจง วันนี้น้องมาขนกล้าครับ ก็เรียกว่าแก่กล้าอาจจะดีๆลูกขึ้นไปใส่เรียงๆดีๆก็เหมือนพี่จีนนะ นั่นแหละลากไปเลย โอ้ได้เวียกเว้ย นี่ลากไปนี้ลูกทางโน้นนี่ โอเคโอเค จะเรียงลูกโอ้เก่งเทรลเลอร์แล้ว เต็มรถพ่วงแล้วเราก็จะกลับไปที่ดำนานะครับ นี่ครับองุ่น <laughs> เย้ เราไปแก่กล้ากัน
ครับหลังจากที่เราไป ที่แปลงเพาะกล้านะครับแล้วก็ลำเลียงกล้ามาที่ ตำแหน่งที่เราจะปักดำนานะครับไปที่บ้านน้อยกลางนาของเราแล้วนะครับตอนนี้น้องจีนครับน้องจีนเป็น โชเฟอร์ครับโชเฟอร์ขับรถ ไถนะครับขับรถไถลาก รถ เทรลเลอร์นะครับ เมื่อมาถึงก็ทำการตกแต่งต้นกล้าให้มีขนาดพอเหมาะนะครับพอดีกับเครื่องดำนานะครับเนี่ยน้ององุ่นก็เป็นคนดูแลนะครับน้ององุ่นดูแลอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ครับหลังจากที่เรา ตัดแต่งต้นกล้าให้พอเหมาะพอดีแล้วนะครับแล้วก็ลำเลียงเข้ามาใส่เครื่อง รถดำนานะครับ ตามร่องนะครับซึ่งแถวหนึ่งก็จะมี6ต้นด้วยกันนะครับ ก็บรรจุต้นกล้า เป็นชุดๆไปนะครับ ตามถาดที่เขากำหนดมานะครับ แล้วก็มีสำรองไว้ ที่ตัวรถด้วยนะครับ เมื่อเวลาหมดตอนที่ดำนาก็สามารถที่จะบรรจุแล้วก็ปักดำได้ต่อไปนะครับอันนี้คือ เป็น นวัตกรรมอย่างหนึ่งนะครับของเครื่องดำนานะครับ แล้วก็ลำเลียงใส่ต้นกล้าเข้าไปครับ ดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็เริ่มปักดำครับเริ่มดำเนินการปักดำเลยนะครับ ก็เป็นแถวเป็นแนวตรงเลยทีเดียวนะครับโดยทีมงานดำนาของเราอันนี้ต้องใช้ความสามารถเรียกว่าฝึกฝนมาพอสมควรนะครับ เรียกว่าเป็นความเชี่ยวชาญในการ ทำงานด้วยเครื่องจักร เครื่องดำนา ประเภทเดินตามนะครับ ก็อาจจะไม่สะดวกเหมือนการนั่งขับนะครับแต่ว่าก็อาจถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
ครับตอนนี้ก็ เป็นการตัดแต่งกล้าต้นกล้านะครับ รอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้ายของวันนี้ครับจะเสร็จแล้วนะครับ เหลือเก็บ รอบ ไร่อีกครั้งหนึ่งครับ รอบแปลงอีกครั้งหนึ่งสำหรับการ ดำนาด้วย รถดำนาคูโบต้าขนาดเล็กนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับรอบสุดท้ายสำหรับวันนี้ สำหรับปีนี้ครับ <laughs> ปีนี้เราปักดำด้วย นวัตกรรมใหม่นะครับเป็นการ ดำนาด้วยเครื่อง รถดำนาครับคูโบต้าขนาดเล็ก แบบเดินตามครับมีทุ่น สังเกตว่าจะมีทุ่นลอยนะครับมีทุ่นพยุงนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับ การ ปักดำนาในปีนี้นะครับสำหรับบ้านน้อยกลางนาของเราครับ เอารถจะขึ้นแล้วครับรถจะขึ้นแล้วเทคนิคการเอา รถขึ้น จาก ท้องนานะครับ จะขึ้นสู่ คันนาได้ไหมนะครับเราก็มาติดตามชมกันครับ ลุ้นครับลุ้นขึ้นไหมครับขึ้นไหวไหมครับ อ้าว เก็บงานรอบสุดท้ายเอ้าลุงจินไปช่วยหน่อย ไปทีมงานไปซอยทีมงานไปซอย <laughs> ไปเลยไปเลย ไหวไหมเอิดเอิดไปจินจิน จับจับเอาช่วยกันดึง เอาดึง ดึง แต่ว่าใช้3แรงครับรถคันนี้3แรงคน <laughs> รถสามแรง <laughs> ขึ้นได้ครับขึ้นได้สำเร็จครับ ก็ เป็นว่า จบสิ้นกระบวนการก็เก็บงานอีกเล็กน้อยนะครับ งานสุดท้ายต้องคนเก็บครับ สุดท้ายคืออ้ายต้องเก็บแล้วครับตอนงานนี้ ก็ จบสิ้นสำหรับการดำนาในปีนี้นะครับสำหรับบ้านน้อยกลางนาครับการดำนาด้วยเครื่องนะครับ ขอบคุณพี่โทนี่ครับพี่โทนี่ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับสำหรับทีมงานพี่โทนี่สนใจใช้บริการติดต่อที่เบอร์โทรนี้เราจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ ก็รับงานเฉพาะในเขตของ พื้นที่บริเวณใกล้ๆนะครับไปไกลไม่ได้ครับไม่คุ้มเพราะว่าเราต้องไปเป็นทีมงานครับตั้งแต่เริ่มไถเริ่มปั่น นะครับเริ่มทำเตรียมต้นกล้านะครับต้นพันธุ์ข้าวแล้วก็ปักดำให้จนเสร็จนะครับนี่เป็นทีมงานของ คุณวิจักรกับพี่โทนี่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ